สวัสดีครับคุณอุ้ย
ครับอ๋อ
คุณสกัดขาทำไมนี่
ไม่ได้สกัดซะหน่อย
อ๋อใช่เหรอ
ถูกแล้วสรุปในแฟนคุณครับที่บอกจะมาทำ
เดี๋ยวเขามาเขาไปวิ่งยาอยู่
โอ้ยงานดำ ฮัลโหลครับ พี่ผมขอเส้นเหล็กหน่อยได้ป่ะพี่
อะไรครับ
ถ้าที่พี่ให้ผมได้อะ
ผมเพิ่งมาเก็บ
ไอ้ ถ้าที่มีครับพี่ อ๋อใช่พี่
มาเฟียโทนี่
มีเท่านี้ค่ะ
ครับ
แล้วคนที่อุ้ม
ไปรอพี่โทนี่
พี่โท
พี่โท
อ่ะอ่ะ
ไอโจล้อพี่ไอโจล้อพี่
พี่โทไม่ได้
ไอโจล้อ
ว่า
ล้อจัดเลยเมื่อกี้
ผู้หญิงมันหักอกพี่หรอ
มันบอกว่า
ใครเอาออกพี่วะ
ไม่รู้พี่ใครพูดเมื่อกี้เขาเล่าให้ฟังอ่ะ
โจมันบอกว่ามีผัวคนเดียวอย่าไป
เล่าให้ฟังคืออะไรวะ
โจมันร้องเพลงล้อพี่อ่ะ
ที่ไปที่รถติ๊บ
คนที่พี่ทักอะจำได้ปะ
เต็มแล้ว
อ๋อคนมีแฟนเหรอ
เออมันไอโจมันร้องเพลงว่ามึงมี
ผมบอกว่าถ้าผมอยู่แกผมจะตี
ติ๊บยาโซนติ๊บไปฝั่งนู้นติ๊บยาโซนไปฝั่งนู้น
มันจะเอาตีนถีบปากพี่ด้วย
ไม่ใช่ที่
ติ๊บยาโซนติ๊บยาโซน
เต็มแล้ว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 
โจแล้วแหละ
เอ้ยแล้วงั้นแล้วผมมาแล้วผมมานะแล้วผมมา
พีเตอร์มาพีเตอร์มาพีเตอร์มา
แล้วผมย้ายโซน
ตัวที
พีเตอร์มาอยู่โซนนี้
ไอ้นั่นมัน
พี่พกปืนด้วยเหรอครับพี่
มันออกไปไหมเนี่ย
อย่างเท่พี่เป็นตำรวจเหรอครับ
เจมจะลงรถ
โอ้อย่างเท่อะ
ไม่ลืมไม่เคยลืม
แล้วหล่นแล้ว
พี่เอาเหล็กมาเลยพี่
จะปรับเลยให้มันทำเลย
เอาเศษเหล็กมาเลยพี่
ไอพอตอนนั้นน่าจะปฏิเสธมันไป
เอามาเลยมาโอ้ต่อยหมัดเนื้อมาเลย
พี่โท
ไม่น่าเอาให้แม่ง
ว่าน้อง
เข้ามาเลยอ่ะ
ถ้าพี่ย้อนกลับไปพี่จะทำเหมือนเดิมปะ
อะไรวะ
ที่ตอบ
จะเสนอชื่อมาเข้าแก๊งปะ
ที่ไหนนะอ๋อตอน
ถ้าพี่ย้อนกลับไปพี่ยังจะทำเหมือนเดิมปะ
นั้นกลับมาทำเหมือนเดิมไหมเหรอ
ไม่คือถ้ากูรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้
โอ้ยน้องพูดตรงน้อง
กูจะยื่นคำขาดเลยว่ามีมันไม่มีกู
มีไม่มีมึงมีมึงก็ดีอยู่แล้วแต่ไม่มีดีกว่าน้องเรียกว่าคิดว่า
โคตรเสียชาติเกิด
ว่าไง
คนรักว่ะ
พี่นินจาโดนแล้ว
เห็นแล้ว
ไอ้แต่พี่นินจาหายตัว
อ่ะทีนี้
เอาเอ้ย
ก็จะเอาเหล็กมาเอามาเหล็กมา10 อันเลย
70 วันมันมีแต่เศษอ่ะ
ใช่เอาเหล็กเศษเหล็กมา
พี่เจมเหม่อยาวเลยว่ะพี่
ดีมากน่ารัก
ขยับรถไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเอ้ยรถใครอ่ะ
แกตายแน่พี่ดูแกอยู่กลางรถอ่ะ
พี่เต้ลงมาอันนี้ก็ได้ลงมา ข้างล่างก็ได้
จีแล้วพี่
พ่อมึงทำงานกันช้าจังวะ
แต่ไม่ต้องจีนะ จีไม่ต้องจีรอที่รถเลยจะได้เก็บไว้
โอเคพี่จีแค่โซนนี้พอ
เหี้ยจีเหล็กที่นี่แม่งแป๊บเดียวเต็มตัวแป๊บเดียวเต็มตัวโคตรเร็วนะพี่
ใช่
ผมจี้
ก็พอทำมันเอามาให้หญิงหมดแล้วพี่เต็มตัวมันแล้ว
ว่าผมจี้ทีนึงผมได้20จีนึงได้30เงี้ย
เฮีย4 คูณ 4ไปเนี่ย
ไวจัด
เยอะละเนี่ย
มา ที่หลังไม่ต้องขายยาแล้วที่มาช่วยกันจีเหล็กดีวะ
เฮ้ยพี่มีหญิงมาใหม่หนึ่งคนมาคนเดียว
กูจะทางไหนก็เรื่องของพี่
ไหนน้อง เฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะ
ติ๊บมึงจะเอาให้ไหมให้ไหม
ไหนอะ
ผ่าน
เอาละ
ไอ้บอลพี่อะไรเนี่ย
เข้ามาเจอนะพี่นี่นะพี่คนนั้นแหละคนนั้นแหละคนนั้นแหละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สีผมสวยจัง
ไอ้มิดเสร็จยัง
รอแป๊บพี่ไปตีแป๊บนึงครับ
นะครับไม่หมายถึงสีผมของผมอะ
อ๋อ ใช่ใช่สวยดีสวยดี
อันนี้ได้ใช้ของปรับมาใหม่แล้ว
เฮ้ยไปกอดขาพี่ครับผมขอเล็กหน่อยได้ไหมพี่
โอ้โห โดนพี่
เมื่อกี้ผมสะดุดล้มอ่ะ
เลขอะไรเลยพี่มา
เอออย่างนี้จะคุยกันตรงๆนะผู้ชาย
เจอพี่ชาลีใส่ตังละ มาพี่ต่อเลยมา
เออเอาเหล็กมาเสร็จเหล็กพอน้องเสร็จเหล็กพอ
ลืมนะวันนี้10,000ก่อนกี่
โอ้โห
เสร็จเหล็กพอน้องเอาเสร็จเหล็กมา
โอ้โห
ทั้งตัวคลิกกดแม็กแล้วกดคลิปเลย
ฟังสนุกเกอร์หัวทับอะไรอะไรให้รางวัลเป็นเหรียญอะไรอยู่ไม่รู้
เชีย
นี่เลยพี่
ฮะ
มีประโยชน์
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเขาเอาใหม่
โอ้โห
เขาบอกว่าให้เหรียญแต่เหรียญแต่ได้เหรียญแล้วต้องอมนะเขา
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
เขาพูดอ่ะ
ใช่ใช่ต้องมิดด้วยนะ
อะไรครับ
ดูดิดูดิ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
คือมึงเล่นแล้วไง
ไม่ผมได้
พี่เสื้อดำอ่ะพี่เสื้อดำชื่ออะไรครับพี่ ผมยอกครับชื่อวานใช่ไหมครับ และมีข้าวไหมครับ อะไรมีข้าวไหม
มีกล่อง
อ๋อ
พี่ชาลีตอนนี้เลยมา
จริงเลยจริงปะเนี่ย
มีอยู่300,000
เอ้ยแป๊บนึงนะเฮ้ยอะไรนะ โอ้ยให้พี่ชาลีคนเดียวก็คงไม่ได้ป่ะ
โอ้โห
คนละหมื่นคนละหมื่นครับ
ถามจริงก๊อตคือเราอะเพิ่งเจอกันเลยใช่น้อง
เลข368
นี่คือเราเพิ่งเจอกันเลยป่ะก๊อตถูกป่ะ
ใช่
เอาตรงเลยอะ มีเท่าไหร่
มีอยู่200
เอ้ยเอาตรงๆพี่ขอ50,000ได้ป่ะ
โอ้โห50,000เลยเหรอ
ขอทีเดียวแล้ว
ก่อนได้เปล่า
ขอทีเดียวแล้วไม่ขออีกเลย
ขอขายของก่อนได้ไหม
อาจจะไม่ถ่ายเลย
โอ้ยพี่ชาลีผมก็ให้เกือบแสนแล้วนะ
นั่นก็นั่นพี่ชาลีนั่นนี่ผมโทนี่ไงโซก๊อต
โอ้โห
น่าถือว่าการทำการรู้จักไง
20,000ก่อนได้ไหม
อ่ะ30,000นะ
30,000ก็ได้
โอเคเล่น300ครับ
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว น้องเลิฟ
เออเนี่ยนี่ไม่เอาเหล็กแล้วเอาเลยทำเหล็กเลยเนี่ยไม่เอาละ
โอเค โดนใส่ตังค์เฉยว่ะ
สวยสวยสวยใส่ซองเรียกใส่ซอง
ใส่ซองอะไรพี่
ช่วยซื้อรถไงซื้อรถไงอยากได้รถไง
เออพี่หมวกดำพี่ อ๋อไอพี่เจมส์เหรอ
ว่าไงครับ
ไม่มีอะไรพี่ชาย
ว่าไงครับน้อง เมื่อกี้นั่งหลับละไอ้เหี้ย
ใช่หรอ
ใช่
แล้วมันถึงคุณมาทำไมถึงมาทำงานคนเดียวล่ะครับ อ่ะวิ่งหนี วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งตาม วิ่งตาม แล้วทำไมคุณวานมาทำงานคนเดียวล่ะครับ
อ๋อพวกพี่ชายยังไม่มาค่ะ
อ๋ออยู่ที่นี่นานแล้วเหรอครับ
สักพักละค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วไม่นายไม่ใช้หรอ
ไปเอาโค้กมา
อ๋อผมไม่ได้ใช้ครับ
แบบซึมๆก็เลยไปเอาโค้กมา
อันนี้ผมมาวิ่งเล่นกับน้องๆน่ะ
ปุ๊กเลยดูดหรือดมเป็นอะไรแล้วที่
อ้าวแล้วปกติแล้วมาทำกับพี่ชายเหรอครับ
เราไม่กินมันดัง
ใช่จะมากับพี่ชายกับคุณลุงค่ะ
ส่วนแฟนทำงานดำ
ฮะ
ส่วนแฟนทำงานดำถูกไหมครับ
งานด
ไม่หมายถึงแฟนนะครับส่วนแฟนขับงานดำขายยาถูกไหมฮะ
ำอ๋อไม่มีค่ะไม่มีครับ
อ๋อ เออแปลกน่าแปลกนะครับคนน่ารักแบบนี้ไม่มีแฟนเลย
ไม่มีป๊าป๊าโหดอ่ะ
เขาให้ผมมา1,000
ถ้าบอกว่าป๊าป๊าโหด ว่าโหดขนาดไหนครับเนี่ย
อ๋อป๊าป๊าเขาบอกว่าอย่าเพิ่งมีผัวเขาบอกอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โห ป๊าป๊าพูดแรงเหมือนกันนะน่าจะโหดน่าดูแล้วถ้าใช้คำนั้น
พี่โน
เออ
พี่โทพี่หล่อด่าผม
พี่โทเมื่อกี้หูผมฟาด
ไอเจมโควิดมึงหายยังเนี่ยเพื่อน
พี่โทพี่หล่อด่าผมปัญญาอ่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เรามานั่งกินข้าวกูไหมล่ะ
อ่ะกูถามดี
ไอ้หล่อมึงด่าน้องกู
ขอโทษพี่
รถใครต่อ
แล้วพี่เป็นตีครับ
ไปตีไงไปตีไง ไปตีแย้มาโซนขวาดิเพื่อนไปตีแย้มาโซนขวาดิ
ไอสัตว์อุตส่าห์เป็นห่วงไอเหี้ยชวนนั่งกินข้าว
เฮ้ยรีบทำหน่อยเว้ยเซิร์ฟจะรีแล้วเว้ยขยันหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวเราดูดิ แล้วสมมติถ้าป้าโหดอย่างงี้ก็ไม่มีใครจีบเลยเหรอครับ หรือก็ยังมีคนจีบอยู่
มีคนจีบจีบเหมือนกันแต่ป๊ากับลุงเขา ก็แบบว่าไม่ให้ไม่ให้
เออนี่ป้ากับลุงมีแก๊งน่าจะมีแก๊งแน่นอนใช่ไหมครับ
ลุงไม่มีครับแต่ป๊ามี
ป้าอยู่แก๊งอะไรเหรอครับถามไปปะ
อืมทำไมอ่ะ
ไม่อันนี้แค่อยากรู้เฉยๆครับไม่ได้มีอะไรเลย
อ๋อ
เพราะเห็นบอกว่าป้าโหด แต่ถ้าบอกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะมันไม่ได้ยาก ไม่ต้องรู้ดีกว่า
นายอย่าขาเรา
โทษครับตั้งใจอ่ะ
เออ
เอาอีกที
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
งั้นก็ได้ อันนึง เออไปทำก่อนก็ได้ครับผมทำมุกนอกก่อน
ชอบงับคุณป่ะ
เอ้ยไม่ให้เล่นไปก่อนดิเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นดิ
ไม่ทันแล้วพี่
ไม่ปลาฉลามมันชอบงับคุณแต่ผมชอบคุณงับเหรอ
เออ
งั้นมึงลองไปให้ปลาฉลามเดินงับงับมึงดูดิไอสัตว์
แล้วคนเฮียอะไรจะโดดให้ปลาฉลาม
เอางี้เหรอคุณผู้หญิงชอบปลาชะโดไหมฮะชอบไหมปลาชะโดชอบ
เออว่าไปว่ามาเราชื่ออะไรนะเราชื่ออะไรนะ
ชื่อบลาฟ
เออเวลาเอาเหล็กมาหน่อยสิ
อีกแล้วเหรอ
ใช่
เอาไปหมดเลยไปอ่ะ
เอามา ดีมาก น่ารัก เฮ้ยเหรออยู่ไหนอะเอาเหล็กใส่ใครอะ
ทุ่มหนึ่งผมไม่อยู่นะครับ
ไปตีตรงกลาง
ไปซ้อมบอลเหรอครับไปซ้อมบอลเหรอครับ
ได้มาสามมั้ง
ไปดินเนอร์กับเมียเหรอเพื่อน
โอ้ยให้จริงด้วย
ไปหาอะไรกินนิดนึง
ไปดินเนอร์อีกแล้วเหรอเพื่อน
เออพอดีว่าไปกินข้าวกับท่านพ่อกับท่านแม่ครับ
เอ้ยไม่หรอกเพื่อนท่านเมียดีกว่า
เยี่ย
เออรู้จริงรู้จริง
ท่านพ่อแม่ตัวเองหรือพ่อแม่เมียถามคำนี้แหละ
พ่อมึงอ่ะ
เอาแล้วด่าพ่อไอ้ตีทำไมอ่ะ
มึงไม่เคยด่าพ่อกูนะเว้ยแล้วพ่อกูฟังอยู่ด้วยรู้ป่ะ
เออพ่อไอตีมดู stream ด้วยพ่อไอตีมดู stream ด้วย
ด่ามึงขอโทษมึงขอโทษพ่อกูเดี๋ยวนี้
ขอโทษครับพ่อ
แรงเกินแรงเกิน
ไอพ่อไอตีมดู stream ด้วยกูบอกให้
พ่อกูทักเฟซไปด่ามึงกูไม่เกี่ยวนะ
แล้วปกติตอนที่ทำแบบนี้ก็มากับพวกลุงๆครับ ใช่ปะ
ถ้าฟาร์มปกติก็จะ ประมาณเนี้ยค่ะเรามาฟาร์มเหล็กเพราะว่าเราจะเอาไปทำก่อนรถน่ะ
อ๋อขับรถแย่
เฮ้ย ไม่
เอาสกัดขับผมทำไมอ่ะ
แค่เสาไฟมันขวางทางเฉย
อัดเลยขับรถแย่ชัวร์
ๆเฮ้อ ไม่ใช่
ไอ้ยสมมติถ้ามาฟาร์มคนเดียวมาฟาร์มด้วยได้ปะครับ
อ้าวเราไม่ได้มาฟาร์มกับน้องๆเหรอ
เดี๋ยวน้องๆก็ไปนะครับน้องๆขยันไปที่อื่นต่อ
อ๋อ
ชื่อเพลงว่าอะไรนะพี่
ดิสแลม
ชื่อเพลงว่าอะไรวะ โอ้โห ร้องเองไม่ได้
เพลงชื่อเพลงไม่
น้องๆมันต้องพูดน้องๆมันทำแป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็ไป
ชื่อเพลงว่าอะไรนะพี่
อ๋อ ไม่อยู่กับน้องๆเหรอ
อยู่กับน้องๆก็ดีครับแต่อยู่กับคนอื่นดีกว่าผมว่า
กูไม่ได้ร้องไอ้ควาย
เหี้ยไปด่าเขา
เฮ้ยใครด่าพี่กูเอาหมด
เหี้ยแกงเคทำพี่สามสีมึงอ่ะ
เพลงรัตนาธิเบศอ่ะเพิ่งปล่อยเนี่ยปล่อย EP เดียวกัน
แต่โดนเก็บหมดเหมือนกันอ่ะ
อยู่ดีก็เดือดทวิตอะไรครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยเตรียมคือมึงจะดิสกูใช่ไหมกูถามก่อน
หยอกเล่นเพื่อนรัก
หลายหยอกแล้วมึงอ่ะ
เพื่อนกันก็ต้องหยอกกันมาธรรมดาป่าวะนี่กูหยอกเมียมึง
เดือดกันแล้วว่ะพี่ดูดิ
ฮะเพื่อน
ได้หมดเพื่อนได้เลยได้เลย
ถ้าสุดถ้ามาฟาร์มด้วยนี่ได้ไหมครับ
เรารักนาย
อืมเอางั้นเหรอเวลาจะไม่ตรงกันนะบางที
รู้ได้ไงครับว่าเวลาจะไม่ตรงกัน
อาจจะ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าอาจจะไม่ตรง
รู้อ่ะเพราะว่าวันนี้เราก็แค่ว่างๆอ่ะเราเข้ามาทำเดี๋ยวเราก็ออกแล้ว
อ๋อแล้วปกติเวลาอะไรครับที่มา
อืมประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเป็นต้นไป
โหสายกลางคืน
ใช่ใช่
อะไรนะ
ตอนที่อยู่บนรถอะหนูเรียกพี่ตั้งหลายรอบอะ
อ๋อพี่เหม่อ
แต่ตอนกลางคืนผมก็ฟาร์มได้นะครับ
ชื่อเบอร์ตองจริงๆเหรอ
ถ้าได้ฟาร์มด้วย
พี่ตองอ๋อจริงเหรอ
ใช่
เบอร์ตองเจ็ด
เดี๋ยวเราเอาของไปเก็บก่อนนะคะ
เฮ้ยสนุกกว่าคนนี้เอ๊ะทำไมรู้สึกว่าคนนี้แม่งรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แม่งมีของคิดเองหรือเปล่าเฮ้ยเหรอเต็มแล้วอยู่เต็มแล้วอยู่ไหนอยู่แล้วคันไหน
เอาเราแบบสร้างกระแสสร้างกระแสโพสทวิตปั่นด่ากันเอง
คันไหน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 
ทวิตปั่นกันเอง
คันไหนคันไหนคันไหน
ข้างของไปตีป่ะ
คันเลยพี่
คันไหนอ่ะ
รถใครรถใครรถใคร
พูดง่ายๆคือ
เราไปตีเต็มแล้วเหรอ
เออคนต้อง
ไปตีเต็มแล้วพี่
รถชาลีไงรถชาลีไก่เข็มไง
แล้วพี่ชาลีอยู่ไหนล่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวไปกำลังจีบแป๊บนึง
เร็วๆดิ
ไม่คันไหนคันอยู่ตรงไหนพี่จะได้รู้
อยู่ตรงหน้าประตูเลยครับ
มันยินนะ
น้ำเงิน
คนขยันเนี่ยเร็ว
ไอพอเพื่อนฝากขึ้นรถเลยนะเพื่อนเอ้ยเดี๋ยว
ครึ่งชั่วโมงจะแยกย้ายกันแล้วนะพี่
ๆเอาจริงเหรอเออไปวาโลเลยปะไปดิ
ครึ่งชั่วโมง
ไปดิ 6 โมง
รถหา 3 นาทีกูนั่งรอบรถก่อนนะ
โอ้โหเฮียปีไอ้สัตว์
โดดกลับมาก่อนส่งได้นิดเดียวนวด
รถมันจะหายรถมันจะหาย
พี่เปม
เออใช่พี่รถมันหาย
ตรงไหนพี่ชาลี
ตั้ง3 นาที
ถูกปะล่ะ
ที่ช่วยแองจีจะได้
อ่ะถ้ารถมันหายอ่ะ
หน้าประตูหน้าประตู
รถมันหายใครรับผิดชอบรถผมมา
ถ้ารถมันหายมันเสียเวลา
ให้ค่าพาวไอ้สัตว์
มันต้องเสีย
แล้วสรุปเราจะได้ฟาร์มด้วยกันอีกไหมครับ
ก็เดี๋ยวน่าจะได้เจอนะคะ
ที่ไหนครับ
เราก็วนเวียนฟาร์มอยู่ กับพวกเนื้อสัตว์เนี่ยแหละ เพราะว่าเราไม่ได้ ไป พวกทำงานดำอยู่แล้วอ่ะ
อืมไม่ใช่สายทางนะครับ
ใช่เราหนีตำรวจไม่เก่ง
ใช่ถึงต้องมาทำเกาะรถไงถูกไหม
เออหนูอยู่ไหนคะ คิดถึงพี่เป้าหนูอยู่ไหน ได้ยินครับ พี่อยู่เหล็กนะ หนูฟาร์มกับใครนะ อ๋อปู่หนูเหรอ
เวลามึงอุ้มมันจีบได้ด้วยเหรอไอ้พร
ได้พี่
ได้พี่เขาไว้ทำได้
ถ้ามันเด้ง
อ๋อว่ามันจีบไงอะ
อุ้มสองทีก่อนนะอุ้มสองทีก่อนนะ
อ๋อ
ค่อยให้เขา
ทีเดียวก็ได้พี่ทีเดียวก็ได้ ให้เขาย่อ
ปะเนี่ยเหรอ
เดินสายย่อเขาไม่ได้สายย่อเหมือนมึงทุกคนนะไอ้สัส
มึงสิเฮียสายย่อไอ้ควาย
ใช่พี่เวลาพี่เปลี่ยนนิดหน่อยอะครับ
เอาอันนี้มันเป็นเพื่อนฟาร์มเดียวา
สายย่อ
โอ้ยพี่แบบบางทีเข้าเที่ยงคืนเลยน่ะ ใช่ หนูหลับแล้ว ใช่ค่ะ อืม คิดถึงเลยโทรหาครับ อ๋อ ครับครับเดี๋ยวพี่
ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนรู้สึกป่วนปั่นดีวะเราแม่งปั่นประสาทเหมือนกันนะ พอกลับมาเล่นแบบนี้
โอเคครับ ขึ้นแล้ว
หนูไม่ได้หมายถึงน้องหนู
เอาขอโทษทีครับโทษทีครับ
มีใบสมัครเป็นเพื่อนฟาร์มไหมครับ บัตรสมัครเป็นเพื่อนฟาร์มอะครับ
อืม จะต้องไปขอกับคุณลุงเรานะ
เพื่อนเป็นเพื่อนก็ต้องขอเป็นเพื่อนด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่
งั้นทำไมรอบหน้าถ้ามีโอกาสเราได้เจอกันอีกผมขอเบอร์ก่อนได้ไหมครับ
เบอร์วานเหรอ
ใช่
อ๋อ ได้ครับได้
เอาเป็นรอบหน้าก็ได้ครับ
ได้ครับถ้าเจอกันอีกได้เลยค่ะ
ได้ครับ
อันนี้จะไปแล้วเหรอคะ
เออไม่ครับเดี๋ยววิ่งช่วยจีตรงนี้นะวิ่งชนอยู่
อ๋อ
เอามาให้ครับ ฮัลโหลไอพร ไอพร
ครับพี่
มึงมา มึงเห็นไอมึงเห็นนะคนซ้ายมือป่ะหัวฟ้า ถ้ารอบหน้ามึงไปฟาร์มแล้วมึงเจอเขาอีกอ่ะมึงบอกพี่นะ
ได้พี่
อะไรอะถูกใจแล้วล่ะดูทรง
เฮ้ยคนนี้ใช่น้องเปตีป่ะ
ใช่พี่ไม่ใช่
อันนี้เราเจอกันอีกครั้งแล้วป่ะครับเนี่ย
แล้วผมสี
ฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าเจอกันอีกครั้งหรือเปล่าครับ
โห เจอกันเร็วเหมือนกันนะ
แบบนี้ไม่ได้เรียกเจอกันอีกครั้งเหรอครับ
ก็ได้ครับเรียกว่าเจอกันอีกครั้งก็ได้ ค่ะ
ถ้าสมมติถ้าเรียกกันเจอกันอีกครั้งก็ได้เบอร์แล้วได้ปะครับใช่ไหม
อ๋อ ใช่ครับใช่ใช่
ขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับ
เบอร์ 4152801ค่ะ
ชื่อวาหรือชื่อวานวะวาปะ ขอบคุณครับไปทักไปยืมเงินนะ
อ๋อ
ไอโจอยู่ใครอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับพี่
เออพี่หมวกแดงครับพี่ผมขอเหล็กเศษเหล็กไว้หน่อยได้ไหมพี่ ไม่มึงใครกูไม่รู้จัก
คนไหนพี่คนนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้คุยกับมึงครับพี่
อ๋อไม่ได้คุยกับผมเหรอโอเค เสียงในวอลมันดังพี่ผม
พี่หมวกแดงผมขอเศษเหล็กให้แบ่งให้ผมสักหน่อยได้ไหม
ผมให้ลิชชี่ไปแล้ว
จบ
เฮ้ย ใครอะโจ
เอาเหรอครับพี่
ครับไหมครับ
ผมขอเศษเหล็กหน่อยได้ไหมพี่ เขาชื่อวานชื่อวาน พี่อยู่ไหมครับเนี่ย ฮะ เฮียเบา นี่ขาดอีกกี่คันนะพี่
อุรถสีฟ้า
เดี๋ยวรถคันหนึ่ง
ตรงรถโทนี่มาแต่งสีฟ้าเออนั่นน่ะนั่นน่ะ เครื่องบินลำนั้นน่ะ
หาเรื่องไง
ระวังระวังล่วงไปแล้วออกมาไม่ได้หมดแล้วน่ะ
นี่มันอยู่นี่
เนี่ยมันติดอะไรไม่รู้เนี่ยผมเดินไม่ได้
วางใหญ่ติ๊บลงดิ
กู
วางติ๊บลง
เห็นบ่อย
พี่เขามาไงวะ
ออกไงเพื่อน
เออแล้วออกไงเฮ้ยออกได้ออกได้ถึงออกได้
พี่แบน ยังไม่หายครับว่าอยากให้มันมาร้องเพลงเขมร
โอ้ยค่ะพี่
มุมมองหนึ่งทางผมอ่ะเดินออกได้เลย
พอมันตอแหลมันขี้เกียจทำงาน
ออกก็ได้ยังพี่
มันบอกตัวมันเต็มมาครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
ที่ช่วยกันที่จะได้ไว
โหยควายกูเพิ่งเต็มไอ้เหี้ย เหี้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
กูไม่อยาก
เอาแล้วโดนแล้ว
เต็มแล้วรถเต็มแล้วรถเต็มแล้วรถเต็ม
นี่ขาดอีกกี่คันอ่ะ
คันเดียวคันเดียว
เฮียพรมึงเกี่ยวจังไว้สัตว์
เหี้ยมึงอย่าโคตรลาว
แอบอะไรในจอ
เต็มแล้วพรเดี๋ยวให้คนอื่นให้คนอื่น
มึงกูขอไปจิ้มกับส้มตำได้ไหม
คันขาวคันขาวอยู่ตรงนี้
คันขาวทางขวาคันขาวทางขวา
เนี่ยพรเทพดาราไฟเอ็ม
นี่โผล่ไม่น่าทันเลยป่ะพี่
โผล่ไม่น่าทันต้องโผล่หลังรีปะ
เหลือรถใครนะ
หลังรีไม่ว่างด้วยว่ะเฮียวันนี้
เออวาโลมันกำลังเดือดดิ
ไอ้เข็มไงสีขาวในทางขวา
เดี๋ยวอีกเหลือเยอะว่าเข็ม
ไอโจไม่จี้เลยอ่ะให้ผู้หญิงจี้อย่างเดียวเลยโจ
เพิ่งมี150
เข็มเต็มยัง
150
ไหนรถมึงอยู่ไหนวะ
มันเต็มเท่าไหร่วะ
110อ่ะ
เต็ม1,100เว้ย
ไอ้มิ้มดูไอโจดิมันคุยอย่างเดียวไม่จี้
โจทำงานโจ
ไปแล้วไปแล้วปล่อยมันเถอะเฮียมันออกวอลไปแล้วไอ้สัตว์ มันไม่อยู่ในวอลแล้ว
มึงให้เข็มดิ
วงเล็กกันอยู่
กูให้แล้วไอ้เหี้ยโง่ให้ก่อน
ควายมึงดูในตัวมึงดิโง่
อันนี้เมื่อกี้ใครนินทาผมปะ
ไม่ตัวกูเพิ่งจีมาใหม่
ไอ้มิดอะดิ
พี่เมื่อกี้ใครนินทาผมปะ
มึงไอ้เหี้ยเออ
มิดมึงก็ไม่ว่าน้องมัน
ไม่เคยด่าโจอยู่แล้ว
กินเป็นรถใครครับพี่ รถใครครับ
ขาวเข็มที่
ขาวรถขาวอ๋อคนนี้เหรอ
พีเตอร์หลัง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 พีเตอร์หลัง ฝั่งนึงอ่ะ
คันนี้ไหม
อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่คันนี้ไหมพี่
อีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ไหม ใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ปีเตอร์นี่ไม่ใช่ไม่ใช่
อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเลยอ่ะ
ไม่ได้กินแม่คนนี้เหรอ
อีกฝั่งหนึ่ง
ใช่เหรอเธอไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยพี่ผมมีความคิดว่า ถ้าสมมติแก๊ง
เรามีความคิดกันหมดเหรอพี่
เรามีความคิดกันทุกคน
มีทุกคนแหละ
ด่าผมโง่เหรอพี่
ผมเลื่อน
ไอพรตัดกูเลยนะ
แก๊งเราไม่ได้มีใครโง่หรอกพี่
อารมณ์เหมือนสไลด์ขากูไอ้เหี้ยเมื่อกี้ สั่น
ก็บิลลี่อยู่เหรอบิลลี่รับ
อยู่พี่
ไม่เขาไม่รู้ว่าเปลี่ยนวอลแล้ว
เอามีความคิดเพิ่มอ่ะมีความคิดเพิ่มอะไรมีความคิดเพิ่มเติมว่าไป
คนเลยความคิดเพิ่มอ่ะ
เฮียแล้วตัวผมบัส
ไอปีเตอร์ต่อยกูเนี่ย
เออใช่ใช่
ไม่ปีเตอร์ไปจีอันเดิมที่มันกระพริบอ่ะเดี๋ยวมันก็หาย
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
ใช่จีอันเดิมดิจีอันเดิม
จีไม่ได้
ความคิดเพิ่มอะไรความคิดเพิ่ม
เหยียบอันเดิมก็ได้วิ่งเหยียบอ่ะกระโดดเหยียบ
เนี่ยวนไปวนมาอยู่
ก็คือ
ลองอยู่
เราในดูไว้เรา
อ่ะที่บอลจีอยู่อันนั้นน่ะ
แต่มีผู้ชายโสดอ่ะเยอะถูกต้องไหมเราก็หาเมียประเทศนี้เลยหาแค่ประเทศนี้หรืออยู่แค่ประเทศนี้พอหาเสร็จปุ๊บแล้วก็ให้เขาจีเหล็กแล้วให้เขาวิ่งให้เราเงี้ยแล้วก็รอจีบมันหมดแล้วก็
ความคิดโคตรเฮี้ยเลยเนาะ
เราจะได้พลังอะไรแบบ
ไอ้เข็มไปไหนอะไอ้เข็ม
มึงไม่นึกถึงใจผู้หญิงอีกแล้วเนี่ย
เอ้าไอ้เฮียเราก็คบกับเขาดิเราก็คบกับเขาดิเฮีย
เราเล่นกับ
ไปประเทศนู้นมึงก็มึงก็เลิกกับเขาแล้วเลิกกับความรู้สึกคนนะ
กูอยากเห็นไอ้คนนี้มันด่ากูเนี่ยกูจะรอดูเฮีย
เออใครด่ามิดอะจำไว้เลยน้อง
เออเฮียใครด่ามึงวะเพื่อน
ให้พิมพ์ลงดักแชทหน่อยป่ะพี่เราเปลี่ยนเลขวอลนะเว้ยพี่
ปลาร้อนไม่สนหรอกซื้อกินอย่างเดียวไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่มี
ว่าโทนี่บ้านเมื่อกี้
ฮะอะไรเมื่อกี้